สวัสดีครับทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะช่วงเช้าๆทุกคนครับ ฮะก็วันนี้ก็พามาเดินชมสวนทุกคนครับ วันนี้นะฮะ มีต้นไม้มาใหม่ มีต้นไม้มาใหม่นะฮะผมเหลือบไปเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะว่ามันต้นอะไรทุกคน แบบมันสวยมากเลยนะฮะดูลักษณะของเขานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยนะฮะเขาอยู่โซนนี้พอดีพี่สาวเพิ่งตัดกิ่งเขานะฮะ โอ้โหถ้าผมไม่อัดคลิปเนี่ย คือเครื่องบินไม่มาทุกคน ถ้าอัดคลิปอะมาดีดีทุกคนครับนี่เลยครับ นี่คือต้นต้นมะกอกโอลีฟนะฮะ ต้นมะกอกโอลีฟ ที่สำคัญนะทุกคนเขามีใบเซอร์ด้วยนะเดี๋ยวให้ดูดีๆเนี่ยทุกคนครับก็คือต้นมะกอกโอลีฟนะครับนี่เป็นใบเซอร์ของเขานะครับ นี่เป็นใบเซอร์ของเขาลูกลูกของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นะฮะลูกของเขาก็คือเป็นแบบนี้ก็คือมันจะเป็นอ่ามะกอกที่เข้าไปดองที่ฝรั่งก็ชอบกินนะฮะ ที่เอาไปดองกันนะใส่โหลที่เป็นแก้วอ่ะนะครับลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือเป็นได้มารอบนี้สี่ต้นนะครับจะบอกจะบอกว่าราคาไม่ธรรมดานะนี่ก็คือเป็นใบเซอร์ของเขานะครับเซอร์แหล่งที่มาที่ไปอะไรต่างๆนะฮะ นี่นะฮะลักษณะของต้นมะกอกเนี่ยดูทุกคน เขาเพิ่งเอามาส่งนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเอาต้น เนี่ยทุกคน ดูใบของเขานะมันจะออกลักษณะอย่างนี้เลยนะ เรียวยาวนะครับ ใบของเขาเนี่ยจะออกลักษณะเรียวยาวส่วนลูกของเขาก็คือเหมือนในรูปที่ผมเอาให้ดูแล้วนะนะนะฮะ ดูลำต้นของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะ บ้านเราอ่ะเขาก็เอาไปทำเหมือนเอาไปทำพวก น้ำมันมะกอกอะไรเงี้ยไปทำอาหารได้นะครับมาบำรุงผิวอะไรเงี้ยก็ได้นะ นะฮะพวกน้ำมันมะกอกเนี่ย ทุกคนเคยเห็นแชมพูน้ำมันมะกอกไหม นะของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งอ่ะนะครับเขาก็จะทำมาจากใบไอ้ลูกของน้ำมันมะกอกเนี่ยแหละครับเขาจะเอาลูกมันไปทำ นะฮะแล้วก็สามารถเอาไปดองกินด้วยนะฮะใส่พวกสลงสลัดอะไรเงี้ยนะฮะ ผมเคยกินแล้วแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ นะที่เขาไปดองใส่โหลแก้วอ่ะนะฮะ เอาไปดองใส่สลัดแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่ในอาหารอะไรแบบนี้นะครับทุกคน ใบที่เขาตัดออกมาเนี่ยมันมันก็ไม่นี่นะ นะครับไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยนะฮะทุกคน ใบมันเนี่ยไม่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 มีกลิ่นเลยนะครับใบของเขาเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะ ส่วนลูกของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ว่าลูกของเขาถ้าเผื่อใครใครไม่เคยยังไม่เคยเห็นนะ นะฮะลูกของเขาก็คือจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แต่ทั้งใบทั้งลูกเขานะมีน้ำมันเยอะนะครับแต่จะ น้ำมันเนี่ยจะจะไม่สู้ลูกนะฮะลูกจะน้ำมันเยอะกว่า ผมอัดคลิปตรงนี้อาจจะแบบรบกวนเสียงหนวกหูหน่อยนะทุกคนว่ามันคล้ายๆใบของลีกวนยูไหม นะฮะใครเคยเห็นลีกวนยูไหม เดี๋ยวผมจะพาไปดูลีกวนยู ใบมันคล้ายๆลีกวนยูอ่ะทุกคน ใบมันคล้ายๆกิ่งลีกวนยูเลยเดี๋ยวผมจะเอาไปเทียบลองดูนะฮะเดี๋ยวเอาไปเทียบลองดูนะทุกคนเนี่ยลีกวนยูอยู่ตรงนี้พอดี เนี่ยใบลีกวนยูนะฮะใบยาวๆยาวๆเรียวๆเหมือนกัน นี่คือใบมะกอกแต่มันจะคนละไซส์กันนะครับ นะฮะมันจะคนละไซส์กัน นะ ตัวนี้ก็คือ ลิซ่าเมเยอร์เลื้อยนะฮะก็มาวางโชว์ด้วยนะครับ ลิซ่าเมเยอร์เลมอนพันเลื้อยนะครับตรงนี้ที่จริงถ้ามีซุ้มอะไรแบบนี้ให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบนเขาก็เลื้อยได้นะทุกคน ทำแบบไปยึดเขาให้มันแน่นน่ะนะฮะ เขาก็สามารถแบบ พากิ่งพาก้านเขาแบบเป็นยาวๆได้นะครับ นี่เพิ่งได้มาเลยนะฮะต้องทนุถนอมกันหน่อย ทุกคน เพิ่งได้มานะฮะ นี่แหละครับก็มานำเสนอมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าได้แบบต้นไม้ใหม่ๆมานะทุกคนนะได้ต้นไม้ใหม่ๆที่น่าสนใจสนใจ นะครับมีอะไรก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้เห็นกันนะครับอะไรที่มาใหม่อะไรที่แปลกๆนะฮะทุกคน นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ นี่เลยมาใหม่